ามะทุติยัมปิมายังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตติสรเนนะสหะอัฏฐศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมนังนิธิตัง
มะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทั งสมาธิยามิ
อภรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจะคีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาจคีตวาทิตวิสุกทัสนามาลาคันธาวิเลปนะธารณะมันธนะวิภูสนฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขา ยามิอิมานิอัฏฐ ปทานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขิยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนิพุติยันติตัสมาสีลังเวโสทะเย
สาธุ
ขออัญเชิญเทพเทวดาผู้มีบุญญาธิการผู้มีฤทธิ์มีเดชผู้มีหน้าที่มีความรับผิดชอบผู้มีความเมตตา ได้โปรดมานำรายชื่อบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้พากันรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมถวายสังฆทานภัตตาหารเครื่องบูชาบวงสรวงดอกไม้ธูปเทียนของบริวารทั้งหลายปรารถนาจะอุทิศผลบุญให้กับบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องอันมีบรรพบุรุษญาติทั้งหลายเทพเทวดาที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณมิตรสหายเจ้าที่เจ้าทางแม่ยานางตั้งแต่ เกี่ยวข้องกันตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันและเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่รอรับส่วนบุญและขอให้นำรายชื่อบรรดามนุษย์ผู้ที่มีจิตร่วมอนุโมทนาที่อยู่ที่บ้านได้ส่งกระแสแห่งความปรารถนาอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลขึ้นไปเป่าประกาศบันทึกจารึกไว้เป็นอนุสรณ์ไว้เป็นสัญลักษณ์ไว้เป็นหลักฐานเป็นสิริมงคลให้เกิดบุญญาบารมีให้เทพเทวดาทั้งหลายเกิดความผาสุกเกิดความยินดีประทานพรให้มนุษย์ในดวงทั้งหลายพ้นทุกข์พ้นจากอันตรายพ้นจากปัญหาอุปสรรคความยากจนมิได้ความสุขความสำเร็จในชีวิตทางโลกและทางธรรมก็ขอให้มนุษย์ดวงญาณทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประกอบพิธีเพื่อบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันณการบัดนี้เถิด
สาธุกล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังพันเตภัตตานิสะปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสะปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกัน ยังพันเตสังฆทานานิ ปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอานุโมทามิ
สาธุ
ขออาราธนาอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์พระอรหันตุพระองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธานมารับเครื่องสังฆทานภัตตาหารของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องบูชาบวงสรวง และของบริวารทั้งหมดทั้งสิ้นขอได้โปรดเมตตาประทานพรให้เหล่าบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐได้ตั้งใจรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมได้ประกอบพิธีถวายสังฆทานภัตตาหารเพื่ออุทิศผลบุญให้ดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องมามีส่วนแห่งบุญกุศลอันบัมพบุรุษทั้งหลายญาติทั้งหลายเทพเทวดาที่ปกปักรักษาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณมิตรสหายบริวารทั้งหมดรวมกระทั่งถึงเจ้าที่เจ้าทางแม่ยานางรถและเจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ได้ <coughs> เคยเกี่ยวข้องกันมาในอดีตจนถึงปัจจุบันและบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ที่บ้านที่ได้ตั้งใจที่จะส่งกระแสร่วมอนุโมทนาขอพรอันประเสริฐขอได้โปรดประทานพรให้มนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้กล่าวทางสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์มีเดชประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญญาบารมีสติปัญญาและโชคลาภเงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานสิ่งที่ปรารถนาขอให้ได้รับพรอันประเสริฐให้เกิดขึ้นนั้น <coughs> ให้พ้นจากความทุกข์ความยากลำบากให้มีแต่ความผาสุกเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมในที่สุดขอให้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่าน
สาธุ พรนันตที่ กิจมหามุนีศรีวิไลสัจธรรมที่ให้มานี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขมาเจ้าค่ะ
บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายพร้อมดวงวิญญาณได้ทำกุศลด้วยมีความปรารถนาจะได้พ้นทุกข์พ้นจากความทรมาน พ้นจากอุปสรรคให้มีแต่ความผาสุกความเจริญขอบุญทั้งหลายทั้งปวงได้เกิดขึ้นณการบัดนี้เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญอันสำเร็จผลบุญอันสำเร็จให้ได้ถึงทุกท่านทุกมนุษย์ทุกดวงวิญญาณณการบัดนี้เทินยะถาวาริวหาปุระปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปาจิตังตุมหังคิปสเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกาปาจันโทปนรโสยถามานีโชติลโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏฐานติอายุวันโนสุขัง พะลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ พรอันประเสริฐที่ท่านพ่อกิจมหามุนีศรีวิไลสัจธรรมที่ให้มานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับด้วยจิตศรัทธาขอให้พรนั้นจงสำเร็จผลโดยเร็วพลันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
บัดนี้ข้าวของอันประเสริฐอันบริสุทธิ์อันประณีตอันเป็นประโยชน์เป็นของมีค่ามีราคาของสิริมงคลได้ตกเป็นสมบัติของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์อันมากมายได้เกิดแล้วความ ผาสุกได้เกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์วิญญาณทั้งหลายก็ขอสละข้าวของทั้งหลายทั้งปวงคืนให้เป็นสมบัติของมนุษย์วิญญาณทั้งหลายที่ต้องใช้สอยเกี่ยวข้องอุปโภคบริโภคดื่มกิน ให้เป็นของอันปราศจากปราศจากภัยปราศจากอันตรายปราศจากหนี้สินเวรกรรมปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุและสิ่งอัปมงคลให้เป็นของอันประเสริฐทำให้เกิดความผาสุกเป็นสิริมงคลร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองได้เข้าถึงความสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดและในชีวิตทางธรรมในที่สุดโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ น้อมกราบพระรัต ตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
อิมังจรุตังตังตังตุภามิ
เท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไปที่ไม่มีเป็นยริเวทเป็นมีความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในใจเวสีโชคมีลาภมีมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งรวยมีอำนาจวาสนาบารมียุทธามาสังสมศรีมีความสุขมีความ อิติปิ